What's your vision?
บ่แม่นผักขมขาวนะคะผักขมไอ้ผักขมแหล่เนาะค่ะเนาะ นี่ค่ะ เต็มถาดแล้วค่ะให้ทายเนาะค่ะพี่น้องว่า หมดถาดนี่จะจักบาทเนาะค่ะเนาะ อยู่บ้านนอกเฮาเนาะค่ะเนาะให้ทายเนาะค่ะเนาะ ว่าอาลีบอกว่าบ่เกินบ่เกินสามสิบบาทเนาะค่ะเนาะบ่เกินสามสิบบาทให้ทายค่ะ บ่เกินสามสิบบาทนี่เท่าใดถาดหนึ่งน้องมิวเพิ่นนั่นอยู่ค่ะตรงนี้ อาลีเด็ดออกค่ะมัน มันกินยากเนาะค่ะเนาะลีบ่มักมันแข็งเกินแต่ว่าสำหรับแบบบางคนจังซี่เนาะค่ะ สำหรับบางคนเพิ่นก็สิบ่เอาออกเนาะค่ะฮากต้มใส่ใส่นำกันพร้อมเนาะค่ะเนาะ ผักขมนี่แกงก็แซ่บเด้อค่ะใส่ตะไคร้แล้วก็ เอ่อใบมะกรูดเนาะค่ะเนาะใส่พริกไปพร้อม ผู้ใดมักใส่น้ำปลาร้าก็ใส่ได้เนาะค่ะเนาะ ก็แซ่บไปอีกแบบหนึ่งได้ค่ะ บ้านอาลีเพิ่นสิแกงจั่งซี้ค่ะแกงใส่ตะไคร้กับใบมะกรูดแล้วก็พริกสดเนาะค่ะเนาะ ฝนก็ตกดีพุ่นเลยค่ะมื้อนี้ ฝนตกค่ะพี่น้อง ชุ่มฉ่ำพุ่นแหละ ชุ่มฉ่ำค่ะอาลีดีใจค่ะบ่ได้หดผักเลยค่ะมื้อนี้ โหดอีกทีกับพรุ่งนี้เนาะค่ะชุ่มฉ่ำโพดเนาะค่ะเนาะฝนตก แถว ซุมเอื้อยซุมอ้ายอยู่เนาะค่ะทุกจังหวัดเป็นได้เนาะค่ะเนาะฝนตกดีบ่เนาะค่ะเนาะช่วงนี้เนาะ ชุ่มฉ่ำแล้วค่ะดอกไม้ดอกไหลต้นไม้เนาะค่ะเนาะแล้วก็อาลีปลูกนั่นนะคะปลูกขิง ปลูกขิงไว้เนาะค่ะมันเพิ่งป่งนะคะเนาะเพิ่งป่งหน่อขึ้นมาเนาะค่ะเนาะ บรรยากาศช่วงยามตอนแลงๆเนาะค่ะเนาะมาให้พี่น้องได้ชมเนาะค่ะเนาะ คลิปสั้นๆค่ะพี่น้องชุ่มฉ่ำหมากลำไยกำลังเป็นดอกค่ะ กำลังเป็นดอกแล้วก็หมากจับจักหน่อยอันนี้เป็นอันนี้เป็นสวนของพี่บอยอะค่ะ เพิ่นเฮ็ดเนาะค่ะปีนี้อะ ก็คือสีดกอยู่เด้ค่ะเบิ่งเนี่ย ชุ่มฉ่ำโอ้ไก่ หลบฝน ช่วงนี้ก็อาลีก็บ่ค่อยอยากไปตากฝนปานใดหรอกค่ะตากฝนแล้วมัน เป็นหวัด เป็นหวัดแล้วบัดนี้แบบเราไปโรงพยาบาลจั่งซี้น่ะหมอรังเกียจเด้อค่ะ <laughs> ก็เลยพยายามไม่อยากจะออกฝนปานใดเนาะค่ะเนาะ <laughs> ออกไป ละอองซื่อๆก็เป็นหวัดญ้อนเด้อค่ะถ้าถืกละอองมันก็ ดูแลสุขภาพดีๆเด้อค่ะพี่น้องช่วงนี้เนาะค่ะเนาะ ไปหาหมอสิหมอก็ย้านหมดเด้อค่ะ นะคะน้องมิวเพิ่นเฮ็ดเสร็จแล้วเนาะค่ะเนาะ มาเฉลยค่ะมาเฉลยท้ายคลิปเนาะค่ะเนาะ มดนี่ยี่สิบบาทค่ะพี่น้อง ผักขมค่ะผักขมน้อยๆเพิ่นเก็บมาขายเนาะค่ะเนาะ ลีซื้อไป ไปตลาดแหละค่ะ ตลาดไอ้ตลาดหมู่บ้านนี่แหละค่ะ ตลาดร้านค้านี่แหละ ก็เลยเพิ่นเก็บมาสดๆอลีก็เลยซื้อเนาะค่ะเนาะมาต้มกินนะมีประโยชน์นะคะ อ่าแกงกินกับคักค่ะสดน้ำประโยชน์ได้เต็มๆเลยเพราะว่า เพราะว่าประโยชน์มันมันก็ลงไปในน้ำเนาะค่ะเนาะแต่ถ้าต้มมันซี่เฮาก็บ่ได้ประโยชน์หลายปานใดเนาะค่ะเนาะถ้าต้มอ่ะแต่ถ้าเฮาแกงรวมกันหมดเลยแบบสดกินน้ำพร้อมมันซี่น่ะ มันจะดีมากเลยมันเป็นธาตุเหล็กเนาะค่ะเนาะ คลิปสั้นๆค่ะพี่น้อง รีบ่ได้กินโซค่ะมื้อนี้ บ่ค่อย บ่ค่อยสำบายดีเนาะค่ะช่วงนี้เนาะแต่ว่าก็มาลงคลิปให้พี่น้องได้ชมเนาะค่ะเนาะ ก็ดีขึ้นแล้วล่ะค่ะดีขึ้นหลายแล้วอย่างเงี้ย ประมาณ สามสี่ มื้อนะคะเนาะ สามมื้ออ้าวสองมื้อสามมื้อก็น่าจะอาการน่าจะดีขึ้นเนาะค่ะเนาะเจ็บคอเนาะค่ะเนาะ ค่ะลีก็จบคลิปนี้เพียงเท่านี้เนาะค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้องชุ่มฉ่ำโพดมื้อนี้